ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมอยู่กับผมกายฟาร์มนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับการทำรถ EP 2 แล้วนะครับผมนี่ครับ เราจะเอาไปเปลี่ยนแล้วครับผม นี่นะคันนี้เลย ที่ผมบอกไปจากสภาพที่ถอดไปแล้วนะครับทุกคนยางหลังรั่วเฉยๆนะยางหน้าไม่รั่วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ผมก็งงเหมือนกันผมจะไปยังไงอ่ะ ถ้าเกิดนั่งก็ยางหลังก็พังยางนอกก็พัง เดี๋ยวผมขอสูบยางไปครับทุกคน เย่ โอเคครับทุกคนเราก็สูบยางเสร็จแล้วนะครับ ยางหน้าก็แข็งเลยทีเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเอารถออกกันก่อนครับเดี๋ยวผมก็จะไปถามเขาก่อนนะครับว่าเขาทำเสร็จวันไหนนะครับผม นะ ตรงนี้บางมากเลย เนี่ยครับตรงนี้บางเฉียบเลยครับ ดูจากการกดก็น่าจะรู้นะครับอันนี้จะแข็งๆหน่อยนะครับ อันนี้บางมากครับ ไม่รู้มันจะแตกตอนไหนนะ ตกยางไม่มีเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอไปถามเขาก่อนละกันทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันต่อ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเปลี่ยนกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวรอเปลี่ยนเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูการเปลี่ยนเสร็จกันเลยทุกคน นี่ครับเราก็มากันต่อเลยครับทุกคน ผมก็ได้ไปเปลี่ยนยางมาแล้วครับทุกคนนี่ ดอกใหม่ๆเลยครับดูยี่ห้อนี่ครับ มันจะได้มาใหม่เลยครับนี่ครับมันจะแกะถุงเลย นี่ครับ สวยมาก วิ่งดีเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวจะมี EP 3นะครับ คือการประกอบรถนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคอยดูนะ EP 3นะครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบายครับ